อยู่บ้านกับอยู่บ้านกับแลนกันอยู่บ้าน แลนมองไอ้ดาดนะ
ท่าของน้อง ท่าของน้อง
ก็เพราะรักเศร้าก็เพราะรัก หรือต้องจาก อยู่ ความรักของเธอ เสียงที่บอกฉัน ว่าเธอห่วงใย มีรักเธออยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ว่ามันก็สายเกินไป โอ้โห ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดน คุณแอฟ ไปแต่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า คนไหนมันจะมีแค่เธอและฉันก็อายยายา อายยายาเหมือนเธอ รู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
เอาไงดี
แล้วในช่วงนี้ก็มาถึงซึ่งก็เป็นช่วงจับสลากของที่ของขวัญที่ทุกคนได้เตรียมมา เป็นช่วงที่เราก็รอคอยเหมือนกันว่าเราจะจับได้อะไร ขนาดเป็นเจ้าของของขวัญเองยังไม่รู้เลยว่าในในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ในกล่องของตัวเองมีอะไรบ้างยังไม่รู้ ตอนนี้ เราจะเริ่มจับสลากกันเลยใช่ไหม
ครับเริ่มเลย เริ่มจากใครดีเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มจาก
เริ่มจากคนที่อาวุโสที่สุด
คนที่อาวุโสที่สุดในหน้าที่นี้
ที่สุดคือ
เริ่มจากตัวเล็กๆก่อนไหม
ป้าตุ๊ก
ไม่เอาอ่ะผู้ใหญ่ก่อน
ไม่เอา
ถ้าป้าจับก่อนได้รางวัลใหญ่ทำไงอ่ะ
ไม่ก็ไม่คือ
อ่า อันนี้ให้เกียรติ
ให้ป้าเป็นให้ป้าตุ๊กเป็นคนได้ก่อนไง คนที่มาจับคือคนที่อันนี้คุณจะได้คนแรก
ไม่ใช่ว่าจะให้เขา
เป็นคนที่จะได้คนแรก
เออคนที่
หรือป้าตุ๊กจะสละสิทธิ์ให้คนที่อยากได้ก่อนมาจับก่อนไหม
เอางั้นก็ได้
เอาป้าใหญ่ก่อนป้าใหญ่ก่อน
ไปลุ้นตึงตึง
เราก็จะมาลุ้นต่อว่าป้าตุ๊กจะ
น่าจะมีซาวนะ
ได้
ล็อกล็อก
ของขวัญของใครในนี้
อ่ะใช่ไหม
ผมก็อยากกินบ้างอ่ะป้านั่งหน่อย
อารมณ์หน่อยคนคนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็
เออทำไมทำไมแม่ไม่จับก่อนว่าใครจะได้ออกมาเป็น
จับได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
จับเป็นคนแรกแล้วจะจับเลย
ได้ของใครเนาะนี่
เออ
เออหน้าคุณแม่
เอาไหม
ให้พิธีกร
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้
เปิดพิธีกรเปิด
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
ไม่เอาอย่างนี้คุณแม่เป็นคนจับว่าใครจะได้ออกมาจับคนแรกก่อน
อธิบายใหม่อ๋อคือจากคนที่จะมาได้
มอบให้ป้าตุ๊ก
จับ ไม่คือ
ไปได้ของใครไง
ใช่
ป้าตุ๊กได้ของใครคนนั้นมามอบป้าตุ๊กไงเข้าใจบอก
ทำไมไม่เอาอย่างนั้นวะ
เอาแบบไหนพี่ทำแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่าเอาดูชื่อนะดูชื่อมา
คือ คือจับคนที่จะ
เอาก็ได้เออเอา
ถูกแล้วถูกแล้วลูก
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่จับเอาของขวัญคนแรก
อ๋อมันมีรายชื่อ
เออ
เอาไม่ใช่
อยู่แล้วใช่ไหม
อยากได้อย่างนั้น
ไม่ใช่นะ
อันนี้มัน
มันเป็นชื่อเดียวใช่ไหมลูกก็ถูกแล้วน่ะ
ก็ใส่ลงไปใหม่
ก็ใส่ลงไป
ใช่ไหม
เออก็เอา
เหมือนประตูปุ๊บจับได้ชื่อแบงค์แบงค์ก็จะมาจับเอาของขวัญ
อ่ะ
อ่า
เร็วเอาเลย
เข้าใจกันในหน้าที่นี้เฮ้ย คนแรกที่จะได้จับเอาของขวัญก่อน
ซาร่า
ใครจะโชคดีได้ของขวัญเป็นคนแรกของวันนี้
เราไม่มี
อุ้ยไม่มี
เริ่มต้นเริ่มต้นคนไหน
มี
อ่า มาแล้ว
ตัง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 
แล้วก็เอาม้วนไปเหมือนเดิม
ผู้โชคดีที่จะได้มาจับ
สลากเป็นคนแรกนะครับ ได้แก่
ได้แก่โอ้ โอ้เฮ้ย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 ใส่เสื้อสีชมพู
เฮ้ย ไม่
น้อง
สองคน
มีสองคน
น้องปันปันครับ
เย้ อาใส่ชื่อลง
ใส่ไว้คืน
จะได้จับ
ถ้าจับได้ของตัวเองเอาคืนใส่ใหม่นะ
อ่าโอเคเฉพาะของตัว
อยากเลยอยาก
เอาคนก่อนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
เองนะ
อย่าเอาครอบครัวตัวเองนะ
เฮ้ยมันมันได้ด้วยเหรอ
ได้อยู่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 
มันบังคับได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
เธอเธอดำเธอเธอดำ
แต่ไม่ใช่ของตัวเองแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมัน นั่น
ไข่เนาะไข่เนาะ
ใครเนาะปันปันจะได้ของใครลุ้นก่อน เดี๋ยวนะปรากฏว่าปันปันได้ของขวัญของ
นักกอง
มาหยิบเอาของขวัญตัวเองแล้วก็
ใช่ไหม
มอบของขวัญให้เลยครับ
อ่ะคุณพ่อมอบ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปก่อนครับ
ได้ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากให้ของตัวเองแล้วกัน
อ่า
ของพ่อกระเป๋า
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
บอกหมดเลยอ่ะไม่ตื่นเต้นเลย
ปิดห้ามพูด
บอกอ่ะ
อ้าว
แอนแอนออกมา
อ่า
แล้ว
แล้ว
แล้วก็มันก็จะได้ของใครให้ลุ้นครับเฮ้ทำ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 
ได้ของช่างภาพครับนวัดครับ
เดี๋ยว
กล้องใหญ่เลยอ่ะ เราคงหมดสิทธิ์ได้แล้ว
โอ้ แล้วก็บอก
เอออยากได้กล่องใหญ่
ตื่นเต้นหลังจุง
แทนแทนแท
ทำทำทำได้ของ
น ของแม่นางครับ
ใช่
เด็กๆรู้สึกว่าน่าจะออกหลังๆเลย
ถึงคิวหน้านางจับ
เอากล่องเอากล่องใหญ่นะ
เฉลยแล้วเป็นของนกปื้มครับ
ได้ของคุณปื้มนะ
ใช่ไหม
ถ่ายรูป
อ๋อของขึ้นเครื่องบินมานะนี่
เออขึ้นเครื่องนั่นน่ะ
ขึ้นเครื่องมา
ต่อไปน้องปลื้มได้เวลา
ยังรู้กันอยู่ว่าได้คืออะไร
ของน้องปิ่นเลย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดสิ หลง เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยยา นี่ของพิธีกร
เฮ้ย
คุณแบงค์
เดี๋ยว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 
คุณแบงค์ยังไม่รู้เลยว่าของตัวเองคืออะไร
ยังไม่รู้เลยว่าของตัวเองคืออะไร
และแต่แต่คุณปื้มเขารู้แล้วว่าคืออะไร
เราขั้นรายการด้วยรายการร้องเพลง
เออ
มีรอบต่อไปด้วย
อ่ะ
ให้เด็ก
อันนี้เว้นวรรค
อุ้ย อ้าวแล้วก็มา
อ่าต่อไปเป็นช่วงพักเบรกนะครับให้มาร้องเพลงต่อกันเลย
เพลงเพลง
รอและรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคน เราไม่เป็นที่ชอบจะได้ยังไง ในโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยฉันได้ จะมีไหมใครที่ร้องหัวใจและรักฉันเหมือนกัน เธอคนไหนโสดได้ โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีเธอคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมา เปลี่ยนทิ้งและเธอทำลายหัวใจ ที่โอบกอดฉัน ได้โปรดมารักฉันทีเธอคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอได้โปรดมารักฉันทีคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉัน คอยคอยคอยเธอมา นะ
เพลงได้ของค่อยถือว่าเลิศมากสวย
มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่